กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามน้าปูนะฮะหรือว่าที่หลงเดินทางเข้ามาใน channel ของปูสรธัญหรือว่าน้าปูนะครับกับคลิปความรู้ดีๆเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีสัพเพเหระ <gasps> และพูดมาก <laughs> และเช่นเคยครับผมก่อนที่เราจะไปชมคลิปความรู้ดีๆนะน้าปูก็อยากจะขออนุญาตเชิญชวนทุกคนนะครับผมตอนนี้ทุกคนสามารถนะครับเป็นผู้สนับสนุนน้าปูได้นะฮะไม่ว่าจะโดยการสมัครเป็น member ทาง YouTube ตรงปุ่มข้างล่างเนี่ยตุ่มข้างล่างที่มันอยู่ข้างๆคำว่าติดตามมันจะมีคำว่า join ภาษาอังกฤษหรือคำว่าสมัครในภาษาไทยเริ่มต้นเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นหรือวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะครับผมอยากสนับสนุนน้าปูง่ายๆแบบว่ารวดเร็วทันใจเลย มันเบอร์เบอร์ทุย <laughs> เบอร์บัญชีธนาคารด้านล่างนะครับผมสมทบทุนค่ากาแฟเพื่อให้น้าปูได้มีพลังและแรงดีดในการผลิตคลิปความรู้ดีๆหรือเปล่าวะแบบนี้ต่อไป <laughs> มามาสมัครกัน <laughs> โอเคครับผมเรื่องราวสำหรับวันนี้เนาะก็ รู้ไว้ก็ได้แต่ไม่ไม่ใช่สิ <laughs> ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ไว้มันก็ดีเดินทางมาถึง episode ที่สี่ อี พี ที่สี่แล้วกับเรื่องราวการพูดคุยในเชิงของทฤษฎีที่ไม่ได้มาสอนการเล่นแบบมุ้งนิ่งตุ้งนิ่งจิ้มนู่นจิ้มนั่นจิ้มนี่เพราะว่าน้าปูมองว่าการเล่นแบบนั้นอ่ะมันทำให้เราเก่งก็จริงมันทำให้เราเล่นได้เป็นเพลงก็จริงแต่ว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราจะตันแต่ถ้าเราพยายามที่จะเรียนรู้เรื่องของทฤษฎีนิดนึงเนี่ยเฮ้ย มันเปิดโลกไปได้อีกไกลซึ่งวันนี้นะปูได้หยิบเรื่องของวงกลมมหัศจรรย์ Circle of Fifths เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเคยเห็นเพื่อนๆหลายคนรู้จักแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมือกีตาร์มือคีย์บอร์ดหรือว่านักดนตรีอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเคยเห็นวงกลมนี้อย่างดีแต่คำถามที่อยู่ในใจก็คือ มันแปลว่าอะไรวะ มันเอาไว้ทำอะไรวะ แล้วมันยังไงวะเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนเวลาที่ถามเรื่องคีย์ถามเรื่องสเกลเขาก็จะแนะนำว่าเฮ้ยไปดู Circle of Fifths เฮ้ยไปดูอันนี้นั้นแต่ว่าแล้วมันดูยังไงล่ะเออมันดูยังไงแล้วมันอธิบายอะไรเราได้น้าปูบอกได้เลยว่าถ้าเรามองเข้าใจเฮ้ยมันตอบทุกคำถามเกี่ยวกับการเล่นของเราเลยไอ้วงกลมธรรมดาโง่ๆอันนี้ฮะเรื่องราวมันจะเป็นยังไงงั้น เราไปดูกันโอเคครับพร้อมนะไป อันดับแรกเลยก่อนที่จะไปเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวอักษรที่อยู่ในแต่ละช่องแต่ละวงเนี่ยมาดูประโยชน์ของมันคร่าวๆก่อนประโยชน์กว้างๆของมันว่า Circle of Fifths เนี่ยมันบอกอะไรหนึ่งแน่นอนฮะมันบอกคีย์ คีย์เนี่ยคีย์ C คีย์ D คีย์ E คีย์ E คีย์ F คีย์ G เนี่ยแล้วก็บอก relative หรือภาษาไทยก็คือบอกเครือญาติของมันว่าเฮ้ยถ้าเป็นคีย์ C เนี่ยเครือญาติของมันคือคีย์อะไรนะครับสองบอกลำดับคอร์ดในคีย์ซึ่งมันบอกยังไงแล้วเราจะดูยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมคำว่าบอกลำดับคอร์ดในคีย์ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนกับตารางอื่นๆที่อาจจะมีอาจารย์หลายๆท่านเขียนเอาไว้หรือแม้แต่ตัวน้าปูเองเคยทำเอาไว้แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นการบอกแบบจำเพาะเจาะจงเลยว่าเฮ้ยเราสามารถเอาคอร์ดไหนมาใช้ได้บ้างอย่างในข้อที่สามที่มันบอกว่า เราสามารถดึงคอร์ดไหนมาใช้ได้เราสามารถเอาคอร์ดไหนไปใช้แทนอีกคอร์ดไหนได้ในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้แม่นเป๊ะในการท่องมา เห็นไหมฮะว่าแค่สามข้อเนี้ยเพื่อนๆที่เล่นได้ในระดับหนึ่งก็เริ่มมองภาพออกแล้วว่าเฮ้ยโห มันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอโอเคมันเจ๋งแค่ไหนมาดูกันครับผม จำหัวข้อในคราว ก่อนนู้นได้ไหมฮะกับตอนที่น้าปูเคยทำไว้ชื่อว่าหนึ่งสี่ห้าคอร์ด สูตรอะไรเลขมงคลมืออาชีพเขาใช้กันซึ่งตรงนี้แหละ เช่นเดียวกัน Circle of fifths อ่าทุย <laughs> Circle of fifths มันก็บอกอย่างนั้นของเราเช่นกันวิธีการมองนะครับวิธีการมองวงกลมมหัศจรรย์ตรงนี้นะปูอยากให้มองอย่างนี้ฮะ มันจะมีตัวอักษรเดี่ยวๆวงแรกใช่ไหมอ่านั่นก็คือ C G D A E B flat หรือว่าอ่า B หรือว่า C flat G flat หรือว่า F sharp D flat หรือว่า C sharp ซึ่งตรงเนี้ย ถามว่าทำไมมันมันเอ่อมันถึงไม่เรียงลำดับเป็น C D E F G เฮ้ยมันมีอ่า มันมีเหตุผลของมันอยู่เรื่องของการ เกิดของสเกลต่างๆลำดับการเกิดของสเกลว่าเวลาที่เราฝึกฝนเรื่องการทำสเกลในเรื่องของทางทฤษฎีเนี่ยเราจะไม่เราจะไม่แบบไล่เรียงเป็น C D E F G เพราะว่า ความสัมพันธ์ของ sharp ของแฟลตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจยากแล้วเรามาดูวงกลมที่สองที่มันซ้อนอยู่ข้างในตามภาพนะมันจะเป็น minor ก็คือ A minor E minor B minor F sharp minor C sharp minor G sharp minor คือไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับผมถามว่าตรงนี้มันบอกอะไรนะข้อแรกที่น้าปูบอกว่าบอกคีย์หลักและเครือญาติหมายความว่าไงหมายความว่าเฮ้ยถ้าวงกลมนอกสุดคือคีย์ C ข้างใน A minor ตรงนี้ฮะ C กับ A minor มันเป็นเครือญาติกันถามว่าคำว่าเครือญาติกันมันหมายความว่าไงเราไล่ C major scale ได้ไหม เอาฟอร์มไหนก็ได้ไม่ต้องครบห้าฟอร์มเจ็ดฟอร์ม สมมุติว่าอ่ะน้าปูไล่แค่สอง octave นี้ก็คือ C major scale คราวนี้มันจะมีคำถามเพื่อนๆชอบถามกันมาครับว่าเอาแล้วทาง minor ล่ะทาง minor เฮ้ย C major scale ถ้าเราจะหาเครือญาติของมันหา relative ของมันเนี่ยบางคนยังเข้าใจผิดว่ามันต้องเป็น minor C minor เฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ C major scale เครือญาติของมันคือ A minor scale ถามว่าเครือญาติของมันในที่นี้แปลว่าอะไรมันมีอะไรสัมพันธ์กันตัวโน้ตฮะตัวโน้ตที่อยู่ในสเกลทุกตัวมันจะเป็นเหมือนกันหมดพูดง่ายๆก็คือถ้าเราสามารถไล่ C major scale ได้ ไม่ว่าจะกี่ฟอร์มกี่อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะกี่ฟอร์มนะครับผม อีกสเกลที่เพื่อนๆจะสามารถไล่ได้โดยอัตโนมัตินั่นก็คือ A minor scale ถามว่าโมหรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้โมแต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองให้มันเป็นเครือญาติหรือว่า relative ของมันปุ๊บเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนหัวหน้าห้องเว้ยคุณต้องเปลี่ยนผู้นำคำว่าผู้นำคืออะไรชื่อสเกลสเกล C major คือผู้นำคือโน้ต C หรือว่าโน้ตโดเพราะฉะนั้นโน้ตตัวแรกของ C major scale คือโด แล้วไล่เรียงกันไปเรื่อยโดเรมีฟาโซลาทีโดเมื่อมัน relative กันเมื่อมันเป็นเครือญาติกันกับ A minor เพราะนั้นคุณต้องเปลี่ยนนะครับคุณต้องเปลี่ยนว่าเฮ้ยหา A minor หา A ให้เจอนั่นก็คืออยู่ไหนล่ะ C D E F G A อ่าสมมุตินะสมมุติเราเรามาเจอตรงนี้ เราใช้หลักการหรือโน้ตจาก C major scale ฮะไล่เหมือนเดิมเลยคือ A B C D E F G A เนี่ยเราจะมองเห็นว่าเฮ้ยมันลงช่องเดียวกันมันลงโน้ตเดียวกันเป๊ะเลยอันเนี้ยคือคำว่าเครือญาติคือมันใช้โน้ตตัวเดียวกัน อ่ามันใช้โน้ตตัวเดียวกันแต่เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนผู้นำนั่นก็คือ C เป็น A คีย์อื่นๆก็เหมือนกันอย่างคีย์ G อย่างเงี้ยอ่ะเราไล่ อ่าสมมุติว่าน้าปูไล่ G major scale ในฟอร์มนี้นะครับผมแน่นอนฮะถ้าเราอยากรู้ว่า relative หรือว่าเครือญาติของมันเนี่ยคืออะไรมองช่องที่สองนั่นก็คือ E minor scale ถามว่าทำยังไงถึงจะเป็น E minor scale ไล่ G major scale ธรรมดาครับผมหา E ให้เจอแล้วก็เริ่มต้นจากตัว E นั้น มันก็จะกลายเป็น E minor scale เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะสำหรับ keyword ที่หนึ่งนั่นก็คือบอกคีย์หลักและเครือญาติซึ่งมันก็จะตอบคำถามเราได้เลยว่าเอ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเจอเพลงที่มันอยู่ในคีย์ G เราสามารถดึงโน้ตจากคีย์ G เนี่ยก็คืออ่าซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลเนี่ยมา improvise มาโซโล่ได้ หรือถ้าเราไปเจอโน้ตที่มันอยู่ในคีย์ E minor อย่างเงี้ยสมมุติว่าทั้งชีวิตมาเนี่ยเราเคยฝึกไล่แต่ major scale เราไม่เคยไล่ minor scale เลย เรานึกไม่ออกว่า E minor scale มันไล่ยังไง แต่เรารู้ว่ามันเป็นเครือญาติกัน เราสามารถใช้โน้ตจาก G major scale เข้ามาได้เลย เพราะอะไรคำถามคำตอบนี้คำตอบเดิมนะนั่นก็คือมันเป็นเครือญาติมันใช้โน้ตตัวเดียวกัน ตัวอื่นก็เหมือนกันนะ D คู่กับ B minor เห็นไหมวงนอกวงใน A คู่กับ F sharp minor วงนอกวงใน E คู่กับ C sharp minor อ่ะนะปูไม่พูดไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่า keyword ข้อที่หนึ่งเพื่อนๆเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจ <laughs> เรื่องมึง และ keyword ที่สอง keyword ต่อไป อันนี้อันนี้เจ๋งมากๆเลย เพื่อนจำได้ไหมฮะ จากตอนเดิมที่น้าปูพูดไว้ คอร์ดหนึ่งคอร์ดสี่คอร์ดห้าเราสามารถดึงเอาไปใส่ในเพลงได้เลยโดยที่ เฮ้ย มันโคตรมหัศจรรย์เลย มันสามารถที่จะแบบว่าไปอยู่ในเพลงได้ทุกเพลงในกรณีที่เราไม่รู้คอร์ด ในกรณีที่เรา search คอร์ดในอินเทอร์เน็ตไม่เจอ เราสามารถใช้สูตร หนึ่ง สี่ ห้า เนี่ยในการแกะเพลงคร่าวๆเบื้องต้นได้ ถามว่าแล้ว Circle of Fifths มันจะบอกเรายังไงว่าคอร์ดหนึ่งคอร์ดสี่คอร์ดห้าของแต่ละคีย์มันอยู่ตรงไหน ซึ่งในตอนเก่านั้นที่น้าปูเคยทำไว้นะครับผมน้าปูให้จำสองฟอร์มก็คือฟอร์ม F กับฟอร์ม D ใช่ไหมว่าเฮ้ยนี่คือคอร์ดหนึ่งคุณไม่ต้องไปสนใจว่านี่คือคีย์อะไร แต่ถ้าคุณจับสามฟอร์มนี้ได้เนี่ยสามคอร์ดนี้ได้คือ F B flat แล้วก็ C ในฟอร์มนี้ได้ คุณสามารถเลื่อนหา หนึ่ง สี่ ห้า ของแต่ละคีย์ได้เลย อย่างคีย์ F หนึ่ง สี่ ห้า จะทาบหรือไม่ทาบก็ได้เอาที่สบายใจเลยนะครับผม พอมันเป็นคีย์ G ปุ๊บ คอร์ดหนึ่ง ฟอร์มจับเหมือนเดิมฮะ คอร์ดห้า คอร์ดหนึ่งคอร์ดสี่คอร์ดห้าอันนี้คือเรื่องเก่านะนะปูทบทวนคร่าวๆแล้วกัน พอมาเป็น A flat คอร์ดหนึ่งคอร์ดสี่คอร์ดห้าเห็นไหมฮะว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องต้องต้องรู้อะว่าตอนนี้เราอยู่ในคีย์อะไร แต่เราสามารถที่จะแบบว่าใช้ฟอร์มเนี้ยเลื่อนมันขึ้นไปเรื่อยๆ transform มันขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะเล่น หนึ่ง สี่ ห้า ของแต่ละคีย์ได้อย่างอ่ะในฟอร์ม D ก็เหมือนกัน หนึ่ง คือ D สี่ คือ G ห้า คือ A ใช่ไหมเราก็ใช้วิธีการนี้ transform มันไปเรื่อย E flat ใช่ไหม A flat B flat เนี่ย หนึ่ง สี่ ห้า คีย์ E หนึ่ง สี่ ห้าอ่าอันนี้คือเรื่องเก่าเรื่องเก่าที่เราทำเอาไว้แล้วคราวนี้ อพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เกิดความอยากรู้ว่าเฮ้ยว่าไอไอที่เราจับจับไปเนี่ยมันชื่อคอร์ดอะไร Circle of Fifths มันบอกเราได้ครับผมเราตั้งต้นกันที่ C ก่อนอันดับแรกเลย ดูอีกรอบนะครับผมคราวนี้มองไปทางซ้ายฮะ ปั๊บเราเจออะไรเราเจอ F มองไปทางขวาฟุบเราเจออะไรเราเจอ G นี่แหละฮะคือหนึ่ง สี่ ห้าของมัน คีย์หลักคือตรงกลางอ่านี่คือ keyword นะคีย์หลักคือตรงกลางในที่นี้นะปูยกตัวอย่างคีย์ C คีย์หลักคือตรงกลาง มองไปทางซ้าย คอร์ด F นั่นคือคอร์ด สี่ มองไปทางขวา คอร์ด G นั่นคือคอร์ดห้าอ่าอันนี้เราเราพูดถึงคอร์ดหลักหนึ่ง สี่ ห้าก่อนนะอ่ะ สมมุติว่าเป็นคีย์อื่นบ้างคีย์ A อ่ะคีย์ A อยู่ตรงไหนปุ๊บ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 มองตามเข็มนาฬิกามาอยู่ที่ประมาณ สิบห้านาฬิกาคีย์ A มองไปทางซ้ายฮะเราจะรู้ทันทีว่าคอร์ดสี่ของมันคือคอร์ด D คอร์ดห้าของมันคือคอร์ด E เอาเป็นคีย์ F อ่ะคีย์ F คอร์ดหนึ่งคือคอร์ด F ใช่ไหมมองไปทางซ้ายมันเป็นอะไร B flat สี่มองไปทางขวามันเป็น C นั่นก็คือคอร์ดห้าเห็นไหมฮะมันก็จะมาชนในสูตรเดิมของเราก็คือ หนึ่ง สี่ ห้า อะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะพูดโทษทีเมื่อกี้ห้าต้องเป็นคอร์ด C คอร์ด D อ่ะคอร์ด D ฟุบประมาณ สิบสี่นาฬิกาของตารางอ่ะของวงกลมนี้ D คือหนึ่งมองไปทางซ้าย G คือสี่ ห้า มองไปทางขวา A เห็นไหมฮะมองตรงกลางมันจะเป็นไข่แดงอยู่ตรงกลางนั่นคือคีย์นั่นคือคีย์ ซ้ายมือของมันคือคอร์ดลำดับที่สี่ขวามือของมันคือคอร์ดลำดับที่ห้า หนึ่ง สี่ ห้าตอบโจทย์ในข้อที่สองแล้วคือลำดับคอร์ดในคีย์แต่ยังยังตอบไม่หมดทั้งหมดอ้าวแล้วชิบหายสอง สาม หก เจ็ดอยู่ไหน <laughs> อ่ะตามมานะจะบอกสอง สาม หก เจ็ดอยู่ไหนเรารู้วิธีการดึงรู้วิธีการดูแล้วว่าหนึ่ง สี่ ห้าอยู่ไหนคราวนี้สองอยู่ไหนนะครับผมอ่ะยกตัวอย่างที่คอร์ด C คีย์ C นะครับมองที่ C เป็นหลักฮะเยื้องมาทางซ้ายมองมาทางซ้ายเห็นไหมมองมาทางซ้ายช่องที่สองลงมา D minor คอร์ดหนึ่งคือ C คอร์ดสอง D minor คอร์ดสาม โยกไปขวานะครับโยกไปทางขวาเอา C ตรงกลางนะเอา C เป็นเป็นเอ่อเป็นไข่แดงตรงกลางโยกไปทางขวาเราจะเจอ E minor คอร์ดสามถามว่าคอร์ดสี่อยู่ตรงไหนถ้าใครมีคำถามนี้แสดงว่าเมื่อกี้มึงไม่เข้าใจ <laughs> คอร์ดสี่ทางซ้ายไงทางซ้ายของ C C F แล้วก็ห้าโยกไปทางซ้าย G หก ตรงกลางก็คือ C กับ A minor อ่านี่คือคอร์ดหกและสุดท้ายคอร์ดเจ็ดครับผม นับไปทางขวา ขวา หรือถ้าถ้ามองง่ายๆก็คือว่ามันก็จะอยู่ในกลุ่มก้อนของอีสามอันเนี้ยแต่ว่าคอร์ดเจ็ดเนี่ยมันจะเกินมาเป็นสี่อ่าเป็นเป็นช่องที่สี่ในวงกลมที่สองนะครับผมดูวงกลมตามไปนะครับดูวงกลมตามไปเราก็จะได้ B minor ซึ่งจริงๆแล้วคอร์ดเนี้ยอ่าเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะปูมึงมั่วแล้วคอร์ดที่เจ็ดมันต้องเป็น B minor flat ไฟว์ หรือ B minor diminished กูรู้ <laughs> แต่อะไรแต่แต่ณเบื้องต้นเรามองมันแบบนี้ไปก่อนอ่าเพื่อที่อะไรเพื่อทำความเข้าใจมันไปก่อนว่าเฮ้ยเราจะจะได้ดู Circle of Fifths เนี่ยเข้าใจนะครับผมอ่ะยกตัวอย่างคีย์ต่อไปสมมติว่าเป็นคีย์ A ก็เหมือนกันเรามอง A มันเป็นกึ่งกลางไว้เลยจุดกึ่งกลางวงนอกคอร์ดสี่ก็คือ D คอร์ดห้าคือ E ใช่ไหมคอร์ดสองของคีย์ A คืออะไรล่ะ ถ้าเรามองกันง่ายๆคอร์ดสองมันต้องเป็น B ใช่ไหมก็คือตารางข้างในมองไปทางซ้ายที่มันตรงกับคอร์ดสี่มันจะเป็น B minor มองไปทางขวาที่มันตรงกับคอร์ดห้าอ่าเมื่อเมื่อกี้นะปูพูดถึงคีย์อะไรวะคีย์ A <laughs> มองไปทางมองไปทางขวาที่มันตรงกับคอร์ดห้ามันก็จะตรงกับ C sharp minor นะครับผมแล้วคอร์ดสี่คืออะไรคอร์ดสี่ก็คือ D ก็คือทางซ้ายคอร์ดห้าคือ E เห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่ปัดน้ำฝนน่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะปูเข้าใจนะว่าการการมองอะไรแบบนี้ในช่วงแรกอ่ะมันค่อนข้างยากยุ่งยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ บิดเบือนความทรงจำของเราเดิมๆที่เราเคยจำเอาไว้เฮ้ยแต่เชื่อนะปูว่าเราฝึกมองตรงเนี้ยแล้ว เข้าไปดาวน์โหลดนะตาราง Circle of Fifths เนี่ยหาได้ในอินเทอร์เน็ตเลยเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นเก็บเอาไว้ใส่กระเป๋าไว้เลยใส่กระเป๋าไว้เนี่ยเวลาไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่หยิบมันมาวางบน stand ถึงเวลาถึงจุดที่เราต้อง improvise เนี่ยบางทีเราคิดไม่ทันว่าเฮ้ยมันจะต้องเล่นคอร์ดอะไร Circle of Fifths มันช่วยได้เว้ยช่วยได้เยอะเลยแล้วปูพูดในฐานะที่ตัวเองเป็นนักดนตรีอาชีพที่แบบว่าใช้วิธีการสุยมาเยอะมากบนเวที <laughs> เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเจอนักร้องที่ร้องคีย์อะไรเพลงอะไรหรือว่ามีคอร์ดอะไรบ้างบางทีเราท่องจำไม่ได้ว่าแต่ละคีย์แต่ละคอร์ดมันมีคอร์ดอะไรบ้างไอ้คันจะปริ้นตารางใหญ่ๆยาวๆไปว่าแต่ละคีย์มันมีคอร์ดอะไรบ้างโหแม่งใหญ่ใหญ่มากแต่ถ้า Circle of Fifths เนี่ย วงกลมนิดเดียวทำเป็นวงกลมแปะไว้ตรงนี้เลย แล้วก็มอง อ่ามันช่วยเราได้ครับผมฝึกมองให้ออกนะครับนี่คือ keyword ที่สองข้อที่สองอ่ะเราไปดูข้อสุดท้ายว่าคำว่าบอกว่าควรดึงคอร์ดไหนมาใช้ได้บ้างนั้นมันแปลว่าอะไร ไป สาม keyword สุดท้าย keyword ที่สามอ่าบอกว่าเราสามารถดึงคอร์ดไหนมาใช้ได้บ้างในกรณีที่เราลืมหรือในกรณีที่เรา เบลออะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆที่ผ่านหลักสูตรหนึ่ง สี่ ห้าของน้าปูมาจำได้ไหมครับว่าน้าปูเคยบอกว่าเฮ้ยคอร์ดหนึ่งคอร์ดสี่คอร์ดห้าเนี่ยมันสามารถเอาไป ใช้ในเพลงไหนก็ได้เว้ยที่แบบว่าเราไม่รู้ว่ามันคือคอร์ดอะไรซึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นเคยนะครับผมไม่ได้โปรโมทผลงานตัวเองเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วล่ะเพลงตัวเองเนี่ย <laughs> เพลงหน้ากากนะครับผมมันจะได้ไม่ต้องโดนลิขสิทธิ์เนาะ คอร์ดดั้งเดิมของเพลงหน้ากากน้าปูเนี่ยมีคอร์ดคีย์อยู่ในคีย์ G ซึ่งมีคอร์ด G คอร์ด C คอร์ด D ในท่อนแรกเท่านั้นนะซึ่งน้าปูทำเพลงนี้ออกมาเนี่ยตรงตามทฤษฎีตรงนี้เป๊ะเลยเพื่อที่ว่ามันจะได้หยิบมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นภาพได้ชัดเจน G C D มันอยู่ในท่อนแรกหน้ากากเดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่คนใส่หน้ากากแม้กระทั่งคนเคยเจอกันทุกวัน มองหน้ากันทุกวันเห็นไหมฮะวนอยู่หนึ่ง สี่ ห้าคราวนี้ เพื่อนๆบางคนบอกว่าเฮ้ยแค่ใช้หนึ่ง สี่ ห้าเนี่ยบางทีมันมันไม่เท่เพราะว่าเพลงเรามันต้องมีคอร์ดอลังการคอร์ดเยอะกว่านี้ซึ่งมันเป็นวิธีการคิดที่แบบว่ามันจะทำให้มันยากทำไมวะ มันจะตอบอะไรเราล่ะมันจะตอบก็คือว่าเอ้ยถ้าเราไม่ใช้คอร์ด G คอร์ดที่มันสามารถดึงมาใช้แทนได้นะครับผม ตาราง วงกลมข้างในวงกลมข้างในไอ้ที่เป็นสีฟ้าข้างในฟ้าอ่อนๆเราดึงคอร์ดนั้นนะมาใช้แทนได้เพราะอะไรเพราะสองคอร์ดเนี้ยมันคือญาติกันมันคือ relative กันมันคือคอร์ดที่ใช้โน้ตร่วมกันเยอะ อ่าแล้วปูไม่ไม่ไม่บอกว่ามันใช้กี่ตัวเนาะเพราะเดี๋ยวมันจะเข้าสู่ทฤษฎีที่ลึกเกินไปเราจะปวดหัวกับบาลแล้วก็พลานโมโหเปล่า <laughs> หันเหไปเสพยาอีกไม่เอาไม่เอา อย่างท่อนแรกเนี้ยหน้ากาก original นะปูทำเอาไว้ที่คอร์ด G เพื่อนๆบอกว่า อยากจะดึงคอร์ดอื่นมาใช้ก็คืออยากจะดึง relative มันมาใช้ไม่ใช้คอร์ด G ใช้คอร์ดอะไรได้ช่องที่สองฮะวงกลมที่สองหน้ากากเห็นไหมหน้ากากหน้ากากเราสามารถร้องเมโลดี้เดิมได้โดยที่มันไม่ผิดเพี้ยนเลยอ่ะคอร์ดต่อไปคืออะไรเดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่คน C แล้วก็ G ใช่ไหมเราไม่ใช้คอร์ด G เว้ยเออเราไม่ใช้คอร์ด C เว้ยเราดึง relative เราดึงเครือญาติเราดึงคอร์ดที่มันมีโน้ตร่วมกันเนี่ยมาใช้แทนกันได้อันอันนี้คือภาคขยายของหนึ่ง สี่ ห้านะถ้าใครที่ยังไม่เคยดูหนึ่ง สี่ ห้าเลขมงคลคอร์ดมหัศจรรย์นั้น ตรงนี้อาจจะงงนิดนึงซึ่งน้าปูก็แนะนำว่าลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับผมนะฮะเราไม่ใช้ C เราใช้ A minor แทนหน้าากากเดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่คนอ่า เอา G เราไม่เอา G เราไปเอาเป็น E minor แทนก็คือคอร์ดคู่มันที่ใช้ได้หน้ากากเดี๋ยวนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่คนใส่หน้ากากเห็นไหมฮะว่า เนี่ย คือประโยชน์ของมันเราดึง เอามาใช้โดยที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเรามอง Circle of Fifths ออกถ้าเราเข้าใจเราปริ้นมันเลย ตัดให้มันเป็นวงกลมแปะไว้ที่ตัว body กีตาร์ของเราเว้ยแล้วก็เวลาเล่นเรานึกไม่ออกว่าคีย์เนี้ยมันมีคอร์ดอะไรบ้างเราแงะมองนิดนึงมันจะตอบเราได้นะครับนะมันตอบได้ทุกคีย์ด้วยไม่ว่าจะเป็นคีย์ C คีย์ G คีย์ D E E F G A B C I อะไรตอบได้หมดเลยนะปูทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ keyword สำคัญสามข้อบอกคีย์หลักและเครือญาติคีย์หลักก็คือวงนอกสุดเลยตัวตัวอักษรตัวเดียวนะครับเป็น major C G D A E B flat G flat D flat A flat E flat B flat แล้วก็ F นั่นก็คือคีย์หลักถามว่า คีย์เครือญาติของมันที่ใช้โน้ตตัวเดียวกันได้ในที่นี้คือถ้าไล่สเกลของอรอบนอกได้รอบในได้อัตโนมัติก็คือวงกลมที่สองก็คือทาง minor A minor E minor B minor F sharp minor C sharp ไล่เรียงไปเรื่อยๆและลำดับคอร์ดหนึ่ง สี่ ห้าที่เป็นคอร์ดมหัศจรรย์ที่เราสามารถดึงมาใช้ได้บ่อยที่สุด ตัวแรก ตรงกลางคือคีย์ของมันคือคอร์ดหนึ่ง ทางซ้ายคือสี่ทางขวาคือห้าแต่ถ้าจะมองเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตรงกลางคือหนึ่งวงกลมแรก major เยื้องลงมาทางซ้ายตรงกับคอร์ดสี่นั่นก็คือสองไปทางขวาตรงกับคอร์ดห้านั่นก็คือสามขึ้นไปสี่ทางซ้ายของตัวมันเอง ห้าทางขวา หกตรงกลางที่ตรงกับตัวของมันนั่นคือคอร์ดหกส่วนคอร์ดเจ็ดก็เถิบไปขวาสุดเลยนะครับก็คือช่องที่ต่อเนื่อง จากคอร์ดห้านั่นแหละเป็นคอร์ดเจ็ดซึ่ง มันคือ flat five มันคือ diminish หรือมันคืออะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้พื้นฐานของเราเรามองให้มันง่ายเป็น minor ไว้ก่อนจะได้ไม่ยุ่งยากและที่สำคัญมันบอกว่าเราจะใช้คอร์ดไหนมาแทนคอร์ดไหนได้บ้างอย่างคอร์ด C ถ้าเราไม่อยากใช้คอร์ด C เฮ้ยลองดึง A minor มาใช้อย่างคอร์ด F ถ้าเราไม่ใช้คอร์ด F เฮ้ยเราดึง D minor มาใช้ได้อย่างคอร์ด G ถ้าเราไม่ใช้ G เฮ้ยเราดึง E minor มาใช้ได้นะปูพูดคร่าวๆแค่คีย์ C เพราะว่ามันมองเห็นภาพชัดเจนที่สุดเพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมในคีย์อื่นๆจาก Circle of Fifths ที่สามารถดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ตพิมพ์ลงไปเลยฮะ Google C I R C L E O F F I F T H S Circle of Fifths โคตรมีประโยชน์เลยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแต่ถ้าคิดว่าไม่มีประโยชน์เลยก็ เหลือมึง <laughs> โอเคครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวใหม่ๆของน้าปูว่าครั้งต่อไปคลิปต่อไปน้าปูจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอมาก ก็รอติดตามกันอย่าลืมนะครับผมสามารถสนับสนุนน้าปูได้นะไม่ว่าจะทางเบอร์บัญชีธนาคารหรือว่าสมัครเป็น member ทาง YouTube วันนี้ไปแล้วรีบ <laughs> เอานาฬิกาลืมชิบหายไปก่อนบาย
หน้ากากวันนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่คนใส่หน้ากากแม้กระทั่งคนเคยเจอกันทุกวัน มองหน้ากันทุกวัน แต่ก็ไม่รู้ว่าความจริงในใจนั้น กำลังยิ้มหรือว่ากัดฟันเพราะหน้ากากมันปิดบังเอาไว้